ครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่ที่สวนมะลินะครับ ก็มีหลายแปลงนะ มีทั้งแปลงเล็กแปลงปลูกใหม่แปลงปลูกเก่าแล้วก็แปลงตัดแต่งกิ่งฟื้นฟู นะครับ วันนี้ทางสวนเขาก็ได้ใช้ตัวนี้นะครับ พวก ยิปซัมซานโฮโปรแคป ในการทั้งฟื้นฟูทั้งบำรุงทั้งเร่งการออกดอกเนี่ยนะครับ
ฉีดยา อย่างนั้น
ก็ใช้หมดเลย
เอาไป
นะครับ
นึงนะ
เดี๋ยวน้องเขาก็ ตรงนั้นเริ่มหวานแล้วนะครับ วิธีการใส่กับมะลิก็คือ
เออ เจิงไงนะ
<laughs> ใส่หมดเลย
เจิงไหนหนึ่งข้างข้าง
เดี๋ยวก็คงขึ้นน้ำนะครับ แล้วก็ ยิปซัมก็ละลายลงไป แล้วเดี๋ยวมีตัวสิงห์ใหญ่ด้วย
เจิงไหม
นะครับ ที่จะเอามาใช้อีกเพราะว่ากระตุ้นการออกดอก ก็ตอนนี้นะครับ ทั้งลมทั้งอะไรมาหมดแล้ว เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวจะตามเข้าไปดูข้างในตรงนั้นนะครับ นี่เขาเรียกเริ่มแบ่งสมบัติกันแล้วนะ
មកតែដឹកជីដឹកអានោះថែមមកបី បួន ប្រាំ បេទេក៏បានក្បោ ក្នុងលឿនស្មងពងលេខ
ยังไง
รอคู่นะ
อ่าต้องซัดเข้าข้างใต้หน่อยนะ ต้องให้ปรมาจารย์ทำให้ดูก่อนนะครับ
ลมลมแรงหน่อย
โอ้โห วันนี้ลมมาเลย เอฟซี
ครับผม
แหมองค์ประทับนี่ลมมาเลย <laughs>
อันนี้ลมแรงจริงเมื่อผ่านก็ไม่มี
ไม่เป็นไรมันก็ปลิวใส่แปลงเราหมด
ครับ
โอ้กระป๋องหนึ่งก็หวานได้เยอะอยู่นั่นน่ะ ไม่หมดสักที
อืมได้เยอะใช่
นี่เราก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเป็นตัวอย่างก่อน
เออ เอาบ้านให้เสร็จอีเนี้ยมันจะได้ที่ไหนบ้านให้มันเสร็จอีสาน
เพราะว่าลมแรงมากแล้วตอนนี้
แรง
ปกติจะจะหว่านตอนตอนไหนตอนเช้า
ตอนเช้าครับ
อ๋อปกติหว่านตอนเช้านะ
เมื่อวานได้ทั้งวันแล้วถ้าไม่มีลม
ใช่
เออ ช่างภาพมาสายใช่ไหม
ใช่ อืม
ก็เลยให้เนี่ยเดี๋ยวให้หว่านให้ดูก่อนถ้าแปลงมะลิเพราะว่าพวกนี้มันคล้ายๆร่องพริกเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ใช่
เขาก็ใส่คล้ายๆกันนั่นแหละ เอฟ ซี ร่องพริก
หว่านให้ทั่ว หว่านให้ทั่วแหละดูตรงไหนไม่ได้ก็หว่านตามไป
แล้วเราต้องไปหว่านอีกกี่แปลงคะเนี่ย
หมดนี่ ร้อยไร่นี่แหละ
ร้อยไร่ เฉพาะแปลงนี้หรือทุกแปลง
หว่านเฉพาะไอ้ที่สั่งมาได้แค่นี้แหละ
ที่สั่งมาเก้าตันเนี่ยนะได้แค่นี้เหรอ หมด
ไม่รู้ว่าพอเปล่า
ไม่
ไม่รู้จะพอหรือเปล่าผู้ลองเราลองละสี่ลูก
เดี๋ยวโรงงานมาตั้งเลย เอฟ ซี ตรงเนี้ยผลิต
ได้
ให้เลย
ตัง
<laughs> ออกจากเครื่องมาก็หว่านเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวหว่านอีนี่ที่มันนั่นก่อนแล้วเดี๋ยวก็หว่านนู่น
อ๋อ แล้วแปลงข้างบนล่ะ ต้องหว่านไหม
หว่านแต่ยังไม่ได้หว่านไงก็เอาอีนี้ก่อน
เหมือนจะของไม่พอ
ไม่พอหรอก
ของไม่พอนะ เอฟ ซี
ต้องต้องเอาทีละตอน <laughs> แล้วก็
เอาทีละโซนเนาะ
ครับผม
ไอ้นี่มันแต่งต้นแล้ว
แต่งเลยก็ให้มันแตกแล้วก็ปรับปังปรับปรุงดินด้วยแล้วก็ให้มันจะฟื้นฟูขึ้นมา
อืม อ๋ออันนี้คือวิธีการปรับปรุงดินของเราก็คือใส่ตัวยิปซัมเนี่ยซานโฮโปรแคปเข้าไป
ใช่
แต่ตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องออกดอก ดีด้วยเขาเขามีโบลอนนะ
ออกดอกดอกก็สวยอยู่
ดอกสวยไหม
ครับแบบดอกสวย
ดกไหม
ก็ดอกอยู่ดอก
อ่า เพราะนี่ตัดไปแล้วยังออกอยู่เลยเนี่ย
ใช่ <laughs> เนี่ยก็ยังมีดอกอยู่เนี่ยก็ยังเริ่มแตก
ดอกขาวมากเลย เอฟ ซี
ใช่ครับจริง
เพราะ
ไอ้นี่
เพราะว่าโดนโรยไปขาวโบ๊ะเลย <laughs> แล้วมันดอกมันร่วงมันร่วงปกติไหมหรือว่ามันไม่ค่อยร่วง
ดอกไม่ก็หลวงมันไม่ไม่หลวงครับดอกมันสวยเล่มมัน มันจะต้องการดอกเล่มมันสวยมากดอกมันจะ
ดอกแหลมสวยนะพี่กล้องไม่เห็นไหมกล้อง
ครับผม แล้วก็แตก
กล้องต้องมาถ่ายใกล้ๆหน่อยเป็นยังไงดอกแหลมสวยนี่เหรอ
ครับผมเนี่ยดอกถ้าดอกแหลมอย่างเงี้ยมันสวยครับดอกเนี่ยดอกอย่างเงี้ยสวยอ่าใช่ครับครับแหลมแหลม
อ๋อนี่นะนี่นะ นี่แหลมแหลมกล้อง
เนี่ยดอกมันจะสีมันจะสวยดอกมันจะอ้วนด้วยนะ ครับผม
อ๋อเหมือน ใช้แล้วมันดูดอกแข็งแรง
ครับผม
ดอกเล่นกล้าม ดูแข็งแรงขึ้น
ยังไม่ได้ใช้เลยคุณเจ้าอะ
เอาเลย
เรียกว่า ก็หวานเป็นเป็นอ่าไอ้รอบที่แล้วก็หวานมารอบหนึ่งแล้ว
โอ้ไปแล้วเดี๋ยว
ใช่ไปหวานไปเที่ยวหนึ่งแล้ว
เออไปเชียร์กันเลยเนี่ยหวานไปแล้วเนี่ยก็สวยเนี่ย
อันนี้ หวานไปสองเที่ยวแล้ว
ดูสิ หวานสองเที่ยวแล้วเนี่ยต้องถามคนหวานนี่คุณพี่เนี่ยเดินไปไหนแล้ว
ครับผม
<laughs> ก็มีเยอะไงก็จำไม่ได้ว่าแปลงไหนหวานไม่หวานไง
เนี่ยแปลงนี้หวานไปสอง
เนี่ยแต่เนี้ยสวยมากเลยดอกเต็มอันนี้แหลมแหลมใช่ไหมที่บอกว่าแหลมแหลมใช่ไหม
ครับผมแหลมแหลมอย่างเงี้ยก็
นี่ดูดีใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ดอกมันแตกมาปกติมันแตกมาแค่เก้าไหนห้าแล้วนี่แตกมาเจ็ดเก้าก็มีครับ อันนี้
อ๋อ
อันนี้บายบายยังไม่ดูผลว่าอันนี้เนี่ยอันนี้ดูผลที่ลายไหนไซรอบที่แล้วอะ แต่รอบนี้ตั้งรอบไอ้พวกนี้แตกมา
อืม อ๋อคือดอกที่ออกมาคือหว่านไปสองรอบที่แล้ว
ครับผม
แล้วมันเห็นผลเริ่มแตก
แล้วก็ ครับผมเริ่ม
พี่เพชรบอกว่าปกติช่อหนึ่งมันจะห้าดอกมั่งอะไรมั่งตอนนี้มันเยอะกว่าเดิมเหรอ
ใช่ครับอันนี้มัน ตอนนี้มันเยอะเดิมแล้วมันเก้ามีเก้าแล้วก็แปดเจ็ดนี่นนี่ก็เริ่มมีอันนี้ก็เท่าไหร่นะก็
โอ้
เจ็ดดอก
แสดงว่าปริมาณดอกมันจะเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับผมมันจะแตกขึ้นถ้าปกติมันจะแตกแล้วก็มาไม่มีแค่ปกติห้าก็สาม
เหรอ อืม
บางทีก็ มีสองก็มีบ้าบะแต่ปกติมันจะมีสามตอนนี้มันใส่
ปกติสามแน่นอนแต่ตอนนี้มันเกิน
ครับผมแล้วก็นี่เกินเก้ามีเก้า
มีเก้าช่อเป็นเอ้ยเขาเรียกว่าเก้าดอกเหมือนสามง่ามอะไรเงี้ย
เก้า ครับผม ครับ
แสดงว่าพี่เพชรก็สังเกตตลอดเนาะ
ใช่ครับ
อืม แล้วมันมีเยอะอย่างนี้ดีหรือไม่ดี
ดีครับ
เอาเหรอ
ต้องการให้ดีต้องการให้เยอะอย่างเดียวอ่ะ
ต้องการให้ <laughs> อ๋อคือมีเยอะๆเนี่ยดีจะได้เก็บอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับมีเยอะแล้วมันจะร่วงจะอะไร
ครับผม ครับ อืม
พี่บอกไปดูทางโน้น
ไหนทางไหน
ไปทางนู้นก็ได้
โอ้มีคนอยากอยากโชว์ของ เอฟ ซี ไปดูหน่อย
เออนู้นก็ใส่ไปแล้วใส่
ตรงนั้นก็ใส่เหมือนกัน
ครับผมบอก
มีดอกยัง
มีแล้ว
เหรอ
ครับผม
ไปดูดอกแปลงนู้นด้วยมันเหมือนอายุมันจะเยอะกว่ากันหรือเปล่า
ก็มันใส่ก็ ไอ้นี่ก็ใส่ หวานเว้นใน
อืมดกมากเลยเนี่ย เนี่ยออกดกมากเลย
ใช่
ฝั่งนู้นดกกว่าอีกเหรอ
ไอ้เพจทีนี้มันฉีดยาแบบไม่ได้ฉีดไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ฉีดอันนี้
อันนี้มันเราจะแต่งจริงไง
อืม
แล้วมันมีดอกหรือยัง
มีมีแตก
เหรอ
เออเหมือนอย่างนี้ไม่ได้ฉีดไม่ได้นี่เลยหนอนก็ไม่กินด้วย
นู้นไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรนี่คือมันแตกเองเลยเอง
เออ
สงสัยเขาไหนของเขาดีจริง
มันมีกรรมฐานไง กรรมฐานอยู่ตรงอยู่มันจะขึ้นมาที่ปลายยอดแล้วมันแมลงจะได้กลิ่น
ดูดอกดอกสวย
อันนี้ขนาดไม่ได้ไหนฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ย
นี่ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาเลยไม่ได้
หุย
ตอน
ใช่
นี่
ทำไมดกอ่ะ
อีตอนนั้นเนี่ยน้ำมันท่วมเนี่ยมิดเนี่ยไปสามวัน
อืม
เหรอ
ที่ฝนตกมาคราวที่แล้วเนี่ย
ใช่
น้ำท่วมมิดไปเลยสามวัน
คือมันอาจจะทำให้เราฉีดยาห่างออก ไม่ได้ฉีดยาถี่เหมือนเดิม
ที่ไปนี้ผมไม่ได้ไม่ได้
ไอตอนนี้คือไม่ไม่ฉีดคือหรอทิ้งไปเลย
ทิ้งไว้เลยปล่อยไว้
เหรอแล้วมัน
ปล่อยอีตั้มทิ้งไว้เออ
แต่ทิ้งจะดอกมันแบบว่ามะลิปกติมันจะดูแลแล้วก็ มันจะมีดอกอันนี้ไม่ดูแลก็มันก็มีดอกเก้าดอกก็มีเนี่ยแตกมาก็ไม่ได้ฉีดยาก็ดอกก็สวย
โห อืมช่อใหญ่มากเลย
อย่างเงี้ย เนี่ยดูสังเกตอันนี้ก็มาเก้าดอกเกินเก้าอ่ะ สิบเอ็ดดอก
โอ้ เกิน
ครับผม
นู่นต้องขับรถถ่ายไปนู่นน่ะลงไปนู่นยันต้นเหล็กนู่นน่ะ
เดี๋ยวจะรอบรอบหลังเอาจะเอาฮอฮอมา จะนั่งบนเฮลิคอปเตอร์ถ่าย
อ๋อ
โดนก็มีนะ
<laughs> มันติดดีนะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเหมือนหนอนก็ไม่ค่อยกินด้วยนะ
แล้วมันแตก อืม
ถ้าพาเบ็ด
ใช่
เมื่อวานเก็บไปนี้
เลยก็รู้ ก็เก็บเก็บมาสองวันแล้ว
เออ
เพราะมันแปลกอยู่
เหมือนใบ
ดอกสวยดีนะ
ปกติถ้า ปกติถ้าทิ้งเลยก็ดอกไม่มีคือแดงหมดอะ
อืม
ถ้าเราแบบว่าไม่ฉีดยาไม่ใช่ไม่ช่วงไม่ฉีดยาอะไรเงี้ยดอกคือไม่มีเลยมันมีแต่ใบมีอะไรแต่มันผิดปกติแล้วก็มันจะแบบว่าดอกมันขึ้นมา
อืม เหมือน เออเหมือนใบใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ใช่ใบเขียวใบ
เนี่ยเราเทียบกับใบล่างๆอ่ะ
ไอ้ใบใบใหญ่กว่าเดิมไม่เท่าไหร่หรอกอีนี่มัน มันตายเยอะไง
อืม
ก็เลยจะเอามานั้นแล้วก็มาซ่อมใหม่ดูว่ามันจะเป็นไง
ไม่ส่ง อันนี้ต้องรออันนี้รอบนี้รอบหนึ่งแต่มันใส่ในรอบที่แล้วก็ก็อาจจะดีขึ้นนิดๆต้องรอข้างในรอบนี้ก่อน
ต้องรออีกรอบเพราะว่าฝั่งนี้เหมือนมันเสียหายเนาะใช่ไหม
ครับผม เสียหายเยอะ
ต้นเล็กเป็นเยอะ โอ้โหเนี่ยน้ำมันท่วมอะถามเด็กว่าน้ำมันท่วม
อ๋อ น้ำท่วมเอฟ ซี ก็ฟื้น
น้ำท่วมมาสามวันติด
เหรอ
สามวันเลยแต่อีวันที่มันตกทีเดียวเลยวิธีตรงเนี้ยน้ำสามวันไม่ได้ไปทำอะไรเลย
อืม ก็ ไม่ ไม่เคยเจอ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่
เหรอ
แต่ต้นมัน
ได้ทำอะไร แต่
น้ำมันท่วมเนี่ยดูเออเขียวนี่ไม่เคยมาดูเลย
อืม แต่ต้น
เออแต่มันสวยนะ
ต้นมันก็สวยอยู่
คิดว่าฉีดบำรุงอย่างดีอะ
อันนี้ไม่ได้ฉีดตั้งแต่ว่านปูนมาก็ไม่ได้ฉีดไปก็ทิ้งมาตลอด
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้
ตั้งแต่หว่านโปรแคปก็คือปล่อยเลย
ใช่ครับ
ก็เมื่องวดที่แล้วที่เอามา
งดงดที่แล้วก็ใส่เหมือนที่อะไร
เพราะสั่งไปตั้งหลายรอบไงไม่รู้ว่าใส่รอบไหน
ก็อีรอบที่
แต่
ไปรอบไหน
ล่างไงอีรอบไอ้นี่ไอ้เนี่ย
รอบที่ล่างอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
แต่ไม่รู้ใส่วันไหนวันตอนนั้น
อ่าอ่ามัน
แต่มาเกินไม่เกินไม่เกินเดือนว่ามั้ง
ไม่ถึงประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งที่ใส่ไปอ๋อ
นึกประมาณเดือน ครับผม ตั้งแต่เริ่มใส่มาก็ทิ้งมาตลอดทิ้งแล้วก็ไม่ได้ฉีดยงฉีดยามันก็มีดอกแล้วก็ดูใบก็เขียว
มันสวยมันสวยล็อกเดียวหรือเปล่า
ได้ดิขับไปดูดิ
ไม่ใช่ได้ได้ไปดู อันนี้และการันตีได้ดู
เออขับไปดูดิ
การันตี
ทุกร่องเลย
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนั่งซาเล้งไปได้
พี่เพชรบอกกันเดี๋ยวเราเดินไปก็ได้
เออเดี๋ยว
จะได้สำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าผุดโมเนี่ยมาดูทุกร่องเลย
ออกกำลังกายหน่อย
ครับผม
เออใช่ใส่ไปรุ่นนั้นใส่ไปกี่ตันวะสี่ตันที่ตั้งมาที่ล่างสี่ตันใส่ไปหมด
พอเหรอร้อยไร่
ใส่ไปซีกเดียวใส่ไปแค่แค่ไหนต้องถามมันถามเป็น
ก็ไอ
อันนี้ใส่ไปกี่ตันฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ไม่รู้ไอไอที่สั่งรอบที่แล้วก็ประมาณกี่ตัน
สี่ตันรอบที่แล้ว
ใส่สี่ตันเหลือไอ้
สี่ตันอ๋อไอ้นี่สี่ตันก็
ใส่ไอ้นั่นแต่มันใส่ทุเรียนไปด้วยไง
ตอนนั้นก็ใส่น้อย ใส่ทุเรียนไปด้วย
มันก็เยอะอยู่นะเนี่ยดอกอะ
ดอกก็เยอะอยู่เยอะอยู่
เนี่ยใช่ไหม
ครับผม แต่ยิ่งไปดูไอ้ต้นเล็กๆนู่นยิ่งเยอะกว่านี้อีก
แตกเนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเหลือเหลือเดี๋ยวจะรอหัวตัดออกอย่างเนี้ย
ใช่
จะได้ตัดว่ามันแตกใหม่แล้ว
โอ้ดูดอกเลยเพชรดอก
นี่ดอกเยอะ
ดอกนะ
แต่ก็ไม่ไม่ฉีดยงฉีดยามันก็มีดอกดอกก็สวยด้วยแล้วไม่ไม่ ดูเฮ้ยแตก
อืมแตกจะได้หวดไหมเนี่ยแล้วล็อกอื่นก็เออดูนี่
ไม่รู้อันนี้เก้าดอก เนี่ยมันเริ่มแตกเป็นเป็นมันเป็น อะไรก็ สามหก
อ๋อมันเป็นช่อตั้งแต่เล็กๆเลยให้เราเห็นเลยนะ
ครับผม ใช่มันมันเริ่มแตกมาตั้งแรกๆเราก็เห็นนะสังเกตดูอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยมันเริ่มมาแล้วมันแตก
ไม่ได้ฉีดยาเลย
อืม
ไม่ได้ฉีดยามาสองเดือนเลยเนี่ย
อืมแต่เหมือนมันฟื้นมัน
เนี่ย
ใช่มัน
มันมันแตก
จะเข้ามานั้นทำไมเดี๋ยวกิ่งหักเดี๋ยวกระเบี้ยวบนนอนดีๆ
ตรงนั้นมันเย็นหรือเปล่า
ใช่ <laughs> หลมๆเนาะ
นี่ออกหมดเลยเนี่ย
ใช่ก็ทุกร่องอะว่าว่าหวานนะนี่แค่หวานแค่
ก็คือหนึ่งเดือนผ่านมาไม่ทำอะไรเลยใส่แค่โปรแคปอย่างเดียว
ก็ไม่ได้ทำอะไร ครับผม
เหมือนเราจะรอตัดเหรอ
รอแต่งตนเหมือนเหมือนเหมือน
อ๋อเราจะเราจะรอแต่งแต่งตัดแต่งกิ่งเหมือนแปลงนั้น
ครับผมเหมือนเหมือนทั้งนู่นครับ
ก็เลยไม่ทำอะไรเลยเอาแล้วดอกออกมานี่จะเอาไหมอ่ะ
ก็ เก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับผมก็ดูสภาพดอกก็ดีอยู่หนอนก็ไม่มีก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ
ก็ต้องเก็บนะ
ครับผมรอ
เราจะเก็บไซส์ไหนอ่ะ
เก็บใส่นี่นะวันนี้เก็บใส่นี่ครับ
อ๋อไซส์นี้กล้องดูเราเราไม่เคยเห็นไง
ครับ เนี่ย
เห็นแต่ว่ามันไปอยู่ในร้านค้าแล้วไง
วันนี้เก็บใส่นี้ ครับผม เดี๋ยวไอ้นี้พรุ่งนี้ครับ
ดูดอก
อุ้ย
นี่พรุ่งนี้
อันนี้สวยใช่ไหม
นี่ดอกที่จะเก็บวันนี้ดอกที่จะเก็บไปวันนี้ที่จะต้องเก็บวันนี้เก็บดอกอย่างนี้
นี่นี่ดูดิ กล้องเราเห็นไหมแสงแดดแรงมากตรงนี้
เนี่ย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 วันนี้ที่จะเก็บต้องเก็บดอกอย่างนี้
เก็บนี้ โหนี่คือสวยเลยใช่ไหม
ครับผมดอกสวย
สวยสิ
ดอกตึงๆสวยอ้วน
นี่สวย
เนี่ยถ้าเย็นน่ะมันจะดอกโตกว่านี้เยอะ นี่นี่ขนาดนี่เพิ่งจะสี่โมงนะเนี่ย
นี่ยังยังยังอมเหลืองนิดนิด
เอาแล้วเราจะเก็บตอนไหนอะปกติ
เก็บบ่ายโมง
เก็บบ่ายโมง <laughs> ยังไม่ได้เก็บตอนนี้
อ๋ออันนี้ยังไม่เที่ยงเลย <laughs> อ๋อปกติเก็บบ่ายโมง
ครับ
อืมไม่เคยเดินมาเลยไม่เคยมาเลย
ก็ทีแรกก็ว่าทิ้งไม่ได้เก็บก็มาสองวันที่แล้วก็สังเกตดูก็คุยกับแกให้แกดอกก็สวย อ่าแกก็จากนั้นก็เก็บ
เท่าแก่ไม่มาสักที
แค่ไป
แกก็ก็ดูของเขาก็ดูก็แบบว่าเขาจะทิ้งเลย แล้วก็ไม่ไม่เคยมาเห็น ดอกแต่เห็นดอกก็ดอกสวยเลยให้เก็บมาสองวันแล้วนะ
อืม บางอันบานแล้วมั้งนะ
นี่ก็มีบานเก็บเรือเมื่อวานก็บานอยู่
เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานไงมันใช้ไม่ได้ดูนี่แตกเล็กๆเรียบเลยเพชร
ใช่
ดูนี่
นั่นไงยอดทะลักเลยเห็นไหม
นี่
เออเยอะมากนี่ไอ้หยอดเล็กๆมันจะแตกนะ
เอาถ้าแตกงี้เราต้องตัดอีกไหมหรือต้องตัดเหมือนเดิม
ก็มันตัดเอาไอ้นู่นไง
ก็ ก็ต้องตัดเอา
แล้วเทศกาลไงอีเนี้ยอีล็อกนี้หวดเท่าวันแม่
ต้อง อ๋อมันมีรอบอยู่ใช่ไหม
อ่าแล้วอีอีล็อกนี้ก็ว่าจะหวดเท่าสัตว์จีนไง
โหมันดกมากเลยอ่ะ
แต่ยังไม่รู้กูมาเห็นเดี๋ยวกูต้องบอกอีเดียวพักก่อน
ก็ต้องผักกันสักเอาเอาไอ้ชุดนี้ก่อนเนี่ย
เก็บก่อน เอาเงินก่อนนะ
น่าจะ น่าจะเนี่ยไอ้อันนี้น่าจะหล่นใน วันแม่ เนี่ยวันแม่น่าจะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงอ่ะ
นี่ก่อน วันแม่ชุดนู้นไง
มันจะออกก่อนแล้วนะ
ของหวด
อ๋อโอ้จริงด้วย
เออนี่ก่อน เนี่ยก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาหวดเอารุ่นนู้นกันหมดกูว่าเปิดยังไม่หวดเขาเนาะ
อืม น่าจะโดนในนี้เพราะว่าเข้าหวดมาแล้วของเราเลย
เอออย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย
เนี่ยเนี่ยมันตายไอ้เนี่ยไง
เพราะว่าเพราะว่าแปลงเนี้ยเขาไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย
ไม่ได้ใส่อะไรเลยตั้งแต่
แสดงว่าตัวตัวโปรแคปที่เราใส่ไปมันมัน
มันไปปรุงปรุงในปรุงฟูดิน
เออปรับปรุงดินแล้วก็กระตุ้นการแตกยอดแตกดอกออกมาใช่ไหม
ปรับปรุงดินแล้วก็ ใช่
เนี่ยเขาเอามาให้ใช้ฟรีเลยนะเก้าตันเนี่ยให้มาลองแปลงเนี่ย
สุด
ใช่
สุดยอดเลยใจดีที่สุดคนเนี้ย
ให้มาลองเป็นแปลงทดลองเลย
โอ้อันนี้ก็ไม่ไม่รู้นึกว่าไหนสื่อก็ให้มาให้มาทดลองใช่ไหม
เออ เขาแจกเป็นแสนแสน
โอ้ โอ้โหของเขาดีจริง
<laughs> ไอ้บริษัทอะไรเนี่ยเดี๋ยวไป <laughs> ไปตามหาหน่อย ใจดีแท้ อันนี้อย่างนี้คือบานคือหมดสิทธิ์ดังแล้วนะ
ๆใช่อันนี้ก็เก็บเรือเมื่อวานแล้วมันแตกมา
แสดงเมื่อวานเราไม่เก็บอะดิ
เก็บแต่มันลองมองไม่เห็นก็มันอยู่ใต้ตายมันจะบานหน่อย
เออ
มันก็ต้องมีบานเก็บไม่หมด
มันก็คือเก็บเก็บ เขาเรียกว่าอะไรเล็ดลอดสายตาบ้าง
ครับผม
เนี่ยอันนี้คือดินเก่ามันดีเปล่าไม่รู้ไม่ได้เอามาวัดแต่นี้ว่าปลูกแล้วปลูกมันตายไงก็เลยเอาไว้นั่นมาหว่าน
เนี่ยมันเริ่มจากนี้ไปตาย
เอามาหว่านแล้วก็มาซ่อมเนี่ยแต่ตายไม่ตายนี่มาซ่อมไง
เอามันก็ รัดอ่อนเต็มเลยเนี่ย แตกใบอ่อนเต็มเลย
ไอ้เนี่ยเอาดินรุ่นหลังไอ้นี่ทั้งมันเอาที่ซ่อมเนี่ยไม่ตายเนี่ยมาซ่อมใหม่เนี่ยคือมาซ่อม มันตายตอนนั้นมันตายเยอะไง
อ๋อ
ดินมันนั้นไงก็เลยเอาไอ้เนี่ยมาหว่าน
มันเหมือนดินแฉะเนาะ
ก็เพิ่งเพิ่งฝนตก
มันมันมันฝนมาตกพอนั้นเดี๋ยวมันก็แห้ง
เหรอ
อ่ามันเป็นดินทราย เนี่ย แล้วก็เอาไอ้เนี่ยมาหว่านนี่หว่านไปเที่ยวแล้วเนี่ยจะเอาอันนี้มาหว่านซ้ำไง
อืม
ซ้ำดูว่าดินมันจะนั้นมาเพราะ มันจะหายไปเลยไหมมะลิ
มันจะมา <laughs> ต้นหายเลยเลย
เออต้น
ต้นมันจะหายไปไหม โอ้ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเดินแค่ต้นสโหนก็พอแล้วมั้ง
ไม่เก่งนี่แค่นี้เอง
<laughs> ร้อย จะพาเดินไปแค่ทั่วร้อยไร่
ใช่ มาถึงก็ต้องเดิน
<laughs> โอ้โห นี่ ไม่แปลงข้างบนอ่ะมันจะใหญ่กว่านี้ถูกไหม
โอ้ยอันนู้นมันอายุ
มันเก่าแก่กว่าใช่ไหมเพราะเห็นกิ่งโคนมัน
เก่าแก่ก็ผ่าน
ใหญ่ๆอ่ะ
อย่างอย่างไอ้นู้นก็ประมาณ สิบปีกว่าแล้วเกือบยี่สิบแหละ
เนอะ
สิบเอ็ดปี
เออสิบเอ็ดปีเออไอ้ลงยาวใช่ไหม
เออเออเพิ่งมาซื้อได้กี่ปี
สื่อ
และข้างบนกี่ไร่ล่ะฝั่งนู้นน่ะ
วังนู้นเฉพาะมะลิหรือทั้งหมด
ถ้าเอาเฉพาะมะลิพอ
มะลิน่าจะอยู่ตอนนี้ประมาณห้าสิบไร่ถึงค่ะ
นั่นแหละประมาณก็
ห้าสิบไร่ไม่รวมอินทผลัมอะไรพวกนี้เนาะ
ไม่รวมถ้าทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าไร่ไง
โอ้แต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซื้อที่สวยมากเลย ยาวเรียงสวยเลย คือปีก่อนนู้นนะสองปีมั้งสามปีหรือเปล่าจำไม่ได้อะ ที่มาแล้วเป็นป่า
ตรงนั้นนะเป็นป่าอ้อย
เป็นป่าเป็นป่าอ้อยอะตรงนี้นะ
ครับผมไอ้แต่ไอ้ทางนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมันจะมียาขึ้น แต่ทางนี้ก็เนื้ออ้อย
อืมเพราะจำได้ว่าปีก่อนเราเข้าฝั่งนู้น ฝั่งที่ ที่เลาะป่าอ้อยมาเนี่ย
ครับผม
คือตั้งแต่ใช้นี่ดอกสวยกว่าเดิม
สวย ครับผมสวยก็เดิม
เหรอเราดูยังไงว่ามันสวยกว่าเดิม
เนี่ยมันจะมีว่ามันจะเล็มมากทุกตลาดตรงกันมันดูมันแตกมาเล็ม สวย
อ๋อ
ครับผมมันคอมันยาวด้วย
อ๋อ
เวลาเอาไปทำพวงมาลัยมันจะสวย
ร้อย มันจะดีใช่ไหม
ครับผม
คอยาวนี่เขาจะร้อยดีเลย
ครับรวยสวย
อ๋อมันมีข้อสังเกตอยู่เนาะ
ครับผมครับมันมีข้อสังเกตว่าแบบว่ามันจะไอตอนแรกๆมันจะใส่มันจะดอกมันอย่างเงี้ย ดอกแบบว่ามันก็มีสวยแต่มันไม่ทุกดอกอย่างเงี้ยมันก็ต้องหมายว่ามันต้องมีอย่างเงี้ย
อืม ต้องมี
ครับผมแต่มันใช่อันนี้ครับดูค่อยดู
ยาว
ยาวเนี่ยมันจะมาสามดอกอย่างเงี้ย
แสดงว่านอกจากปริมาณแล้วมันยังได้คุณภาพด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม เนี่ยก็ดูดูดอกเนี่ยมันเริ่มแลมมาอย่างเงี้ยมันมันเริ่มมันเริ่มมาคอมันจะดึงมายาว
โอ
ครับผม
้ เออดี
แล้วดูใบข้างๆมันใบมันจะใหญ่ ใบมันสวยหนาด้วย
เงาเลย
ครับผมเงาเขียว
นี่สู้แดดสบาย
ครับสู้แดดสบาย
เออเอาดีเดี๋ยววันไหนเราจะหว่านให้ครบอ่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะหวานแล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มคนงานหวานไปเลย
เก้าตันจัดไป
เก้าตันเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าอาจจะไม่พอแถบนี้
มันจะ จะไม่พอ
ครับผม
เออ
ก็ต้องใส่ให้เต็มที่อ่ะ
เต็มที่นะ
ครับผม
อ่าปุ๋ยใส่ได้เวลาใส่รอบไหนอ่ะ
ปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่ถ้าอาจจะเย็นนี้อาจจะให้คนงานใส่ให้
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ